มึงดูไอ้เหี้ย
หืม
หัวใจนัวๆเพื่อน
นี่จะหลอกกูมาเล่นเกมเหี้ยนี่อ่ะเอากูมาทรมานอะหลายๆชั่วโมง
คนเล่นเยอะ
เกมอะไรอ่ะ
อ่ะ ทรงแม่ง deadrails ชัดๆอ่ะกูฉลาดแล้ว
ไม่ได้หลอกกูขอให้มึงมาเล่นไอ้เชี่ยชี้พ่อมึงอ่ะมึงรอดิยายอยู่กับกูไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงอัศวินมันพ่อมึงอ่ะผมมึงดูหัวมึงด้วยไอ้เหี้ยสารรูปมึงโคตร
<laughs>
มึงก็ไม่ได้ตามกูมาทางขวามีเศษซากโบราณสถานอยู่น่ากลัวมาก
เชี่ยเลย กอบลิน
ไม่ว่าจะลองมองในรูปแบบไหน มันเกินกำลังของเราเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นไปเถอะทุกคน
มึงจะมาช่วย ปัญญาอ่อนไอ้เชี่ยนี่แม่งมึงเอาหมวกนักเวทไปใส่ป่ะน้องไม่มากากอย่าใส่เลย
เที่ยวอะไรนี่
เอ้าไอ้เหี้ย
เอาวัดดักเคดบรา
ว้า โซทรัก
เกม
ไอ้เหี้ยมึงก็บอกชื่อเกมดี
โอ้ เอ็กเพนดิชั่นไอชี้ส่งเพจพวกนี้ไปขายได้หมดเลยนะ
มึงว่าไงนะ
ไอชี้ส่งเพจพวกนี้ไปขายได้หมดเลยนะ
มึงว่าไงนะ
เออไอไอไอเห็ดพวกนี้ขายได้หมด
หายตัว
มึงทำอะไรไป
มันกลายเป็นฮีสบาร์หมดแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้ ถามจริง
ฮีทบลาแต่คือ
พูดที่อะไรก็ไม่เคยพูดเร็วๆเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูมึงทำอะไรก็ไม่เคยถามเลยสัตว์เผาเห็ดกูทิ้งหมดเลย
เทียน
มึงช้าไอ้เหี้ยกูจะความเร็ว
ไอสัตว์เชื้อเพลิงเต็มสองร้อยเต็มถังเลยเหี้ย
แม่งดีเซลมันแพงเว้ยไอ้เหี้ยใช้ได้ใช้ไปกันมันมีมีดนะเว้ยมึงระวังนะเว้ย
กูไม่เห็นมึงไปสู้ด้วยซ้ำ กูรู้แล้วมันมีมีด
มึงตายได้เลยนะ
มึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอ
ไม่อะ
เออแล้วเบจิต้าร่างใหม่ที่เขาบอกว่าเก่งกว่าโกคูนี่จริงไหมวะไออันต้าอีโก้อะไร
อัลต้าอีโก้นะ
มีใครเคยบอกว่าเก่งกว่าโกคูด้วยเหรอวะคือมันแบ่งสองสายตอนนี้คือมันมีการทำลายล้างกับเทพธิดาเว้ยคือบิวอ่ะมันเป็นสายทำลายล้างใช่ไหมเทพทำลายล้างอ่ะเออเบจิต้าเป็นสายนั้นเว้ยส่วนโกคูมันเป็นสายแบบเทพธิดาแบบสายวิพวกวิทย์อ่ะ
อ่า
ปิด
อ๋อ
แล้วใครเก่งกว่า
ซานโน
อ๋อแบบนี้ดีกว่าวิทย์เป็นคนสอนบิวอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเออ
ใช่เหรอ อ้าวโกคูสอนเวจิต้าเหรอ
ไม่ใช
ใช่
โ
่
นี่ไง
อ้ยการตีความไอ้เหี้ย
คิดสภาพตอนแม่งเรียกโกคูเซนเซกูไม่น่าจะตายแน่
<laughs>
ปีต้าตาย
อยากเข้าไปในวินเป็นหลักคาคารอต
เป็นไปไม่ได้อะ
อีกกี่เมตรถึงเมืองเนี่ยเฮียมึงขับช้าจังวะ
ไอสัตว์นี่ทำไมวะ
เผลอๆเบบีเมาเซอร์ oversize กูไปใส่ได้พอดีอะ
ทำไมไปใส่พอดีตัวเพื่อน
นะ
บีมตัวใหญ่
จอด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 
ฮะ
ไอ้เหี้ยจำพี่
อย่านะเฮียอย่ามาจอมมารบีมอีกนะเฮีย
อย่านะเดี๋ยวเขาเขาดินมามึงโดนเสกเป็นลูกอมอ่ะเอามาเคี้ยวอ่ะ
ไม่ไม่เหลือเออเป็นช็อกโกแลตอะมึงระวังอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นอีวิลบีมอะนั่นแหละเอออันตราย
ตายเลยอ่ะเออ
ไอ้บีมดันลบ
เลย
กูได้อัดคลิปเสียงไว้หมดแล้วไอชิ้นมึงตัดออกนะตรงเนี้ยเวลามึงเอาไปลงอ่ะ
เฮีย มึงจะไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนอะของยังขายไม่หมดเลย
นี่มึงช้าบอกกูช้าไอ้เนี่ย
ช้าเฮียอะไรของขายไม่หมดไม่พอมึงยังไม่ซื้อของเลยด้วยซ้ำอ่ะ
คุยมึงไม่เข้าใจกูไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไปปะ
เฮ้ยกูไม่ได้เปลี่ยนกับใครอยู่วะไอ้เฮีย
มึงเปลี่ยนอะไรใครเปลี่ยนมัน
เออใครเปลี่ยนรถหรือรถเปลี่ยนใครฮะ
กูไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยมีชี้เนี่ยเป็นเฮียอะไร
มึงไม่ได้ไปต่อในโรงเรียนหรอก
กล้ามึงดูดิ
อ่ะ ก็รู้
ทำไมเอา
เมื่อ
เพื่อ
มึงฆ่ามันทำไมมันเอาไว้ขี่ได้ไอ้
ก่อนเล่นเล่นวาโลก็ชวนกันแล้วไงแต่ตอนนี้ก็ไม่ชวนกันแล้ว
ไอ้เหี้ย
สัตว์ผีระดับเลเจนดารี่ตายแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรอะมึงต้องฆ่าทุกอย่างเลย ไอ้เหี้ยถ้ากูถ้ากูไม่บอกมันนะว่าไอ้เนี่ยเอาไปขายได้เอาไปเผาแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปหมดเลย
โอ้ยโอ้ยกูจะตายจะตาย
แม
มันเป็นบ้าแล้วมันต้องฆ่าทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยโอ้โหระดับ
่
legendary กูเพิ่งเคยเจอปกติกูขี่แค่ epic ก็หรูแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันฆ่า
โอ้ยโอ
legendary ตาย
เค
มันก็เอาพวกคนเห็นไปเผาไปครึ่งครึ่งหมู่บ้านแล้วไอ้เหี้ยกู
กูพยายามแล้ว กูพยายามแล้ว
ติดไว้บนหลังคาเลยเหี้ยมึงได้ระลึกไว้ แล้วกูจะไปจับมาจากไหนอีกสีทองตัวระดับ legendary เลยเหี้ยโอ้น้ำตากูไหลเลยเหี้ยเฮ้ยกูว่ามึงยังไม่ได้ติดกระดูกกับรถเลยนะไอ้ชิไอ้สัตว์
ก็ติดแล้วนะ
ติดที่อะไรแล้วอย่างรถ
คือมึงเปลี่ยนไปอ่ะมึงไม่เชื่อใจกูอยู่แล้วเหี้ย
โอ้โหกระดูกมันไหลขนาดนี้มึงร้องกูไม่เชื่อใจมึงไว้ข้างหน้ามึงเจอกูจะให้มึงดูมึงมึงต้องร้องโอ้โหเชี่ยสุดยอดอ่ะ
โอเคกูจำไว้นะโอ้โหเหี้ยสุดยอดจะไปกัน
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะมีตัวนี้ด้วยเหรอกูไม่เคยเห็นมึงน่าจะขายได้แพงนะไม่อย่าเผลอเผามันนะเว้ย
<laughs> ทำไมมันต้องพูดขู่อย่างงี้วะ
<laughs>
กอบลินเหรอโอ้ยเชี่ยอุ้ยแล้วมันต่อยกูตายเอาวอดาเคต้องว่าอือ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 
เฮ้ยท็อปกับกิน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
มันขายไม่ได้นี่
เอามาขายดีได้เท่าไหร่ได้ขายได้
ขายไม่ได้ไม่ได้
เอ้า
ขายไม่ได้นะมึงดูดิ
เอ้าไอ้เชี่ยทีนี้มันก็ทำอะไรซ่าดิ
เอ้า เฮียนี่
ก็ขี่ไม่ได้แล้วขายไม่ได้เหี้ยมึงเหลือเชี่ยอะไรซากศพโง่
ติดไว้ติดไว้เป็นเพื่อนม้าไป อ่ะ ทุเรศชิบหายเลย
เดี๋ยวกูดูให้ชิ้นส่วนเอ็กโซเดียได้หรือเปล่ามึงเอาอะไรไปเผา
ถาด
<laughs>
มึงต้องถามจี้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้นนเพนิค
แม่งทัดอิชชูเกิดตรงนี้แหละเอา
Mana Stone เป็นแบบใหญ่มันจะมันจะเพิ่มเยอะ Mana Stone
เอามานาสโตไปทำอะไรกัน
เป็นถ่านเนี่ยเชื้อเพลิง
นั่นเหรอ
อันนี้คาถาเวทแบบแล้วนี่ก็มีกิมมัว
โอ้ย
เฮ้ยมีกินมัวด้วยเออ
เออ
อ้าวน็อตมันเต็มสองร้อยแต่แต่กูใส่หมดเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยปัญญาอ่อนโอ้
อ้าวมึงไม่บอกกูอ่ะ
ย ไอ้เชี่ยเงินกูไอ้สัตว์
เอามึง <laughs> ชิบหาย
โอ้ย เฮ้ยกูพูดไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย
ก็ไม่รู้จริงไอ้เหี้ยแล้วที่ผ่านมามึงก็ไม่บอกกูมันเต็มเท่าไหร่กูก็นึกว่ามันเต็มพัน
ไม่มีปัญหา
หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ไม่แน่ไม่แน่
ไอ้ชี้คาถาความมืดน้องมาใช้เปล่ากูกูลองทดสอบกันครับ
โอ้ย ไหนบอกให้กูใช้มึงทดสอบทำเหี้ยอะไรโอ้ย
อุ้ย
ไหนดูสิ
เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะกูเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยกุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจคริสตัล
อ้าว
เก็บเลย
อ้าว
ชี้เอาไปเผาดิ
เอาไปด้วยอ่ะ แค่หม้อมึงยังไม่กูเก็บเลย
ไอ้ชี้หอคอยเวทมนต์อ่ะ
โอ้ย Tower of God เปล่าแกเดอะชิโก้แกเดอะชิโก้
เฮ้ย
โอ้ยจอเป็นสีแดงนด
อืมไอชี้ไม่กดเอสด้วยเอ้ารถไหลไปแล้ว
ไอ้ชี้มึงใช้คัมภีร์มึงดิมึงใช้คาถาเวทมึงสิไอ้เหี้ย
คัมภีร์คัมภีร์คัมภีร์กระทาเอาเอาไงกันแน่โอ้โหไม่เข้า
โอ้มันไอ้เหี้ย
มึงก็ยิงรัวๆสิวะ
เอ้า
<laughs> ชี้เกมนี้มึงมีอะไรทำแล้วดีวะ
ไอ้เหี้ยฟอร์กูประหยัดก็บันดาคือไอ้สัสมึงหนังสือไปทำอะไรมา
ขาย
มันได้เท่าไหร่วะสิบห้าไงแล้วเผาไม่คุ้มก่อนวะ
ไม่ไม่ไอสัตว์ไอ้เผาไม่ได้เพิ่มเชื้อเพลิงน้อยมึงเอาไปบอกว่าซื้อ
มึงลองหรือยังลองเอาหนึ่งนี่
เอาไปขายขายซื้อถ่านได้เยอะกว่า
มึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
มึงเชื้อเพลิงรถเหรอ
เอามาได้แค่แปดเองเนี่ย
เออมึงซื้อถ่านได้ได้ตั้งเยอะโอ้โห
มึงก็บอกกูอย่างนี้
ทีนี้ก็กูพูดกับมึงแล้ว
ไม่นั่นไม่เป็นไรหรอกเฮีย
ไอ้เสียงมันกรีดร้องมันมากอะไอ้เหี้ย
ชี้รถตายได้เลยนะ
มึงดูนี่ดูนี่เฮ้ย
อุ้ยเฮียตกใจแม่งสัตว์เฟดเข้าหน้ากู
คัมภีร์นี่แม่งโคตรดีกูโคตรชอบ
แต่กูไม่ชอบมึงเลยมึงทำกูตกใจไปครั้งหนึ่ง
คิดว่ากูชอบมึงมากมั้ง โอ้จ้าแม่งต้องมีเอฟเฟกต์ไว้ไม่งั้นมันจะไม่เท่
โอ๊ย
เออไอจีพวกมึงเป็นกันว่าแบบมันส่งช้ามันโหลดข้อความนานมากเลย
เนี่ยมึงกาก
ไอจีอะเหรอ
ไม่กูไม่ได้เป็นคนเดียว
เนี่ยมึงกาก
เว้ย
ใครเป็นอย่างมึงอีกอะเราบอกมันเด่นบอกอ่าไอชีพูดเลย
แฟนกู
แฟนมึงเนี่ยกาก มันไม่ลงอ่ะ
อืมกูว่าแล้วมันต้องเลยไอ้เหี้ย
กูลงตั้งนานแล้วมึงอ่ะทำเหี้ยอะไรอยู่
มึงอะขับเลย
เฮ้ยกระทาอะไรอ่ะ
ทางน้ำแข็งแล้ววะ
เอาเดี๋ยวเท่จะตาย
ตังค์ไม่มีขายของนะอย่างนั้นเอาคาถาความมืดนะกูใช้
ไม่ให้
คนที่อะไรจะตกคาถา
อ้าว
ช่วยกูขายของมัน
อ้าวไม่ใช่มึงมึงทำคนเดียวเหรอ
ปัญญาอ่อนเหี้ย
กระทาไฟนด
มันจะเปลืองเงินเอาดิ
ทำไมมึงไม่เหมือนแม่กูเลยวะตอนกูแม่กูบอกอยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้หมดเลยนะ
<laughs> เหี้ยมึงเลยเป็นคนอย่างนี้ไงไอ้เหี้ย
ตอนนั้นก็เจอตุ๊กตาไอรอนแมนปล่อยบีมได้แบบเปิดแสงฟ้าฟ้ากูบอกอยากได้อันนี้แม่ก็ซื้อให้เลย
อยู่ได้ไอ้เหี้ย
เล่นวันเดียวแล้วก็หายไปเลยไม่รู้ไปไหนไหม
เหี้ยเด็กวีน
แม่กูไม่เคยพูดขนาดนี้กับกูเลยนะ
นี่กูเป็นแม่มึงไงไอ้เหี้ยมึงอยากลองนี่ไหมว่ามันชื่อว่าคัมภีร์รันแต่กูไม่รู้ว่าทำอะไรได้
ไหนมันลอง
เฮ้ยเหี้ยได้แล้วตัวนี้ไงที่กูอยากได้โกเลมคอไอ้ชี้
ทำอะไรได้
ชี้มึงดูนี่ชี้มึงดูนี่มึงมึงดูนี่อ้าวกูถือแล้วนะกูถือโก
ว้าว
อ่ะ
เลมคอแล้วนะเว้ยแต่นั้นกูทำการใส่มานาเข้าไปห้าสิบมานาแล้ว
อ่ะฮะ
อุ้ย
โอ้ย
เชื่อมีมีเสียงใส่ด้วยไอ้เหี้ยซาวเอฟเฟกต์
แล้วสรุปเป็นคัมภีร์ร้อยมันทำอะไรได้เหรอ
อย่ารู้เหรอ
เออลองใช้ดิจ่ายมานาเข้าไป
จ่ายมานะไป
จ่ายมันนะเข้าไป
มึงแค่กดปุ่ม R ด้วยซ้ำ
กูลอยได้กูมียี่สิบห้าบาทซื้ออะไรได้บ้าง
ไม่รู้แต่มึงต้องจ่ายมานะเข้าไป
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
อือ
จ่ายมันนะเข้าไป
อือ อือ
ไป ไอ้ชี้ไป
โอ
มึง้ทำอะไรลงไปมึงตีจอมเวทไอ้เชี่ยนี่เหรอ โอ้ยเชี่ยชิบหายชิบหายเชี่ยเชี่ยปัญญาอ่อนไอ้สัส
มึงก็ไม่บอกกูว่าตีมันอะกูแค่ลองกระทาเว้ยกูใหม่กูแค่อยากเล่นน่ะ
มึงโดนแม่งต่อยไปด้วยเลยไอ้เหี้ย
อาขี้ยังแรงไม่เปลี่ยนเลยนะ
ไอ้แต่กูไม่เคยล้มมันอ่ะมึงมึงกับกูเราลองล้มมันด้วยกันไหมวะ
เฮ้ย
มันพูดให้ความหวังแล้วไอ้เหี้ย
กูชนะมันไม่ได้ไม่เคยตีตัวเชี่ยเนี่ยโอ้โหเชี่ยพ่อมึงเล่นเลยไอ้สัส
เออกูเชื่อแล้วทำไมมึงชนะไม่ได้ไอ้เหี้ย
อันนี้ป้าที่มึงบอกว่าเมื่อกูเห็นแล้วกูจะโอ้โหไอ้เหี้ยสุดยอดอะ
แม่งเกากูแล้วชิ
ไหวสบายเนี่ย
เราทำได้ชิ โอ้โหข้างนานเพื่อ drop ไอ้คาถาที่กูมีอยู่แล้วมึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่ตีอย่างเงี้ยเอาก็ได้เนาะ
เฮ้ยฉลาดจังเลย
โอ้ยเออว่ะ
มันคือ Roblox ด้วยซ้ำอ่ะที่มึงเล่นอยู่อ่ะ
อ้าวเหรอกูนึกว่ากูหลุดไปอยู่ในโลกโซโซน frieren อะไรเงี้ย กูได้นี่มา
มึงซื้อเก้าอี้อยู่ทำเหี้ยแล้ว ไอ้ชี้หายไปไหนอะ
กูแอบมึงอยู่กูอายมึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกูขอเอาไอ้กิ้งก่านี่ออกไปจากหน้ารถได้ไหมมันมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
ต้องมองด้วยเหรอเพื่อนจ๋าไม่นะ
มึงฆ่ามันด้วยซ้ำมึงยังกล้าเรียกมันว่าเพื่อนอีกเหรอที่ดูนี่แล้วนี่เรียนรู้แล้วจำไปใช้นี่นี่ยกอ้าวยกอ่าเรียบร้อยมึงขี่ได้เลยนี่มึงเอาตัวขาวไปขี่
เออ
ยกขี่ได้เลยยก
เอ้ย
ยกขี่ได้เลย
มึงมึงกระโดดมึงกระโดดขี่มันดิ
ยก จิ้มจ้วงแทง
ยกกระโดดขี่ได้เลยทุกคำพูดมีแต่คำหลอกลวง
เหี้ยอะไรกัน อ้าวมึงดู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 นี่มึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่อ่ะยกกูยกนะกูยกอึ๊บ
ยก อ่ะยก
แล้วกูกระโดดแล้วก็ขี่แม่ง
ยกกระโดดขี่
มาเท ล
ยกวางก่อนแล้วกระโดดแล้วค่อยขี่อ่ะยกวางกระโดด
ยกวางกระโดดค่อยๆขี่เอ้ย อืม
มึงจะกดไปเออเหมือนข้างหน้าจะเจอปราสาทซามูไรนะแล้วมึงไม่เอารถม้าอะไรเหรอวะ
อ่า อ่ะไม่จำเป็นแล้ว
ไอ้ชี้ไปเอารถม้าก่อนไอ้เหี้ยมึงจะบ้าได้ไงวะ
มันขับออกนอกทางไม่ได้
มึงหักเหมือนหันหน้าจอไอ้สัตว์
เนี่ยมึงไม่พูดอีกแล้วไง คือมึงเชี่ยมันเอากูติดอ๋อแล้วกูติดอ๋อโน้ตช่วยกูด้วยมันติดเอ่อ
ติดเลย
พุ่มเบอร์รี่ออกแล้วหน้าเต็มกำลังไปเลยฟรีเลน น็อตมันจะฆ่ากูน็อต
ชี้มันถึงเวลาของอาวุธร้ายอาวุธอันตรายของเราแล้ว
ขอบคุณนะ
ได้
โอ้ยกูปิวกูปิวไปไหนไม่รู้ชี้เอ้า
เฮ้ย
น็อตไม่จริงนะน็อต
ไอ้เชี่ยกูปิว
เจ็บแค้น
ไอ้
ย้อนหลัง
เครื่องโกรธ
พี่น้องกูไม่
ไปไกล
โทษ
เชื่อล่ะ
เลยชี้
ฉันใดไอ้เหี้ย
น็อตไม่จริงน็อต
กูกูโกเลมเราตายยังไง
ยังไม่ตายแต่กูเก็บม้ามึงไม่ใช่ม้าเอ่อ ฟรีเลนให้มึงแล้ว
ดีเลน
มึงอยู่ไหนอะ
กูปิวไปไกลเลยกูปิวลงโพนสว่างเลยเหี้ย
นั่นแหละ ทิศไหนวะทิศไหนตะวันออกตะวันเหนือตะวันอะตะวันเหนือ
ย้อนหลังจากกูกูใช้คัมภีร์กูพุ่งไปหามึงอยู่ด้วยความรวดเร็วกูเป็นห่วงกลัวมึงตาย
กูก็เป็นห่วงเหมือนกัน
มึงเห็นกูยัง
ไม่เห็นแต่กูว่านี่มาฝากให้แล้ว
อยู่บนหัวมึงอะ อยู่บนหัว อยู่บนหัวมึงเหมือนเดิมไม่เชื่อ
เอ้า กูกด F ไปให้มึงเลยเนี่ยเอาไม่หนุหัวกูอะ
อยู่บนหัวมึงอะ
มันทำเหี้ยมันหัวกูอะ
ช่วยมันดิมึงจะปล่อยมันตายก่อนมั้ง
อ๋อเหรอ เฮ้ยมันตีมันตีมันมันตีเออฟรีเลนกูกูตีเองนี่หว่ามึงเอาเรื่องให้มันเด็กกูมีกูมีนี่เหรอ
ไม่เป็นไร อ๋อเลือกให้โกเลมได้ด้วยเหรอวะ
ได้เนี่ยไม่ได้
ไอ้เชี่ยป้อมปืนเวทมนต์ที่กูเอากะเอามาเผด็จศึกมันอยู่ไหนเอาอยู่นู่นกูไปเอาก่อนมันชิบหายชี้มันจะฟันอ๋อเก่งกากูตายเอ้าชีวิตกูมาแล้วนี่แหละสุดยอดอาวุธที่จะพิฆาตมันเอาอัศวินนี่ไปสู้กับมันเอาอัศวินไป
เดี๋ยวให้มันรอกูเออนั่นเออ ไม่นะฟรีเลน
มันจะตายยังอ่ะ
ไม่ยอม
ตีอยู่ตอนนี้แหละไปได้ศึก เออ
เรียบร้อยเบอร์เกอร์เต็มไปหมดกูกินกิน
อ่อนหัด เฮ้ย
หมดเลยเบอร์เกอร์ของ
นี่มัน
ปิดวิดีโอ
กู
นี่มัน
มัน drop ดาบมันอ่ะมึงลองใช้ดูดิ
ตอนนี้แหละ
ดาบของคุณเรนโกคุ
ไอชิคกิ้งก่าเราตายหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
นี่นะเป็นการเสียสละที่คุ้มค่า
ไม่ต้องห่วงเราจะจดจำชื่อฟรีเลนตลอดไป
อีสัตว์
มันชื่อฟรีเลนเหรอวะ
ตัวมันสีขาว ไม่ต้องห่วงกูจะใช้เกี่ยวกับท่าทั้งหมดที่กูเรียนมาล้มล้างตระกูลมาให้สิ้นซาก
ในขณะที่มึงสู้อย่างบ้าคลั่งเลย
เออชี่กูอยากเล่นวอลเล่อะ
กูรอดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ไม่มีใครเล่นอ่ะ
ไม่ใช่มึงเหรอที่เด่นได้เล่นบายอ่ะ
กูเลิกเล่นเดดบายแล้วอ่าขอวันนี้วันหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้จะนอนแล้ว
วันนี้กูสาพักเดดบายแล้วนะเว้ย
เรื่องของมึง
มึงแม่งนี่แค่ตัวเซ็ตไร้ประโยชน์
แม่มึงตายเอาชิบมือแล้วทำไง
เหมือนมึงกลัวมอนตอนคืนมากมั้งเฮียมึงเคยตายตอนกลางคืนเนี่ย
อ้าวแล้วมึงไม่เห็นครอบครัวฮันจิโร่หรอวะที่โดนแบบมุซันอ่ะจ้วงเขาให้
เอามุซันมาเจอกูดิมึงยังฆ่ามุซันของกูอยู่เลย
เฮ้ย
ไอ้ควายตอนนั้นเรามีทุกอย่างที่เราสามารถใช้พลังวิญญาณปล่อยเวลาขึ้นเต่าทำได้ทุกอย่างไอ้ที่ตอนนี้เรามีอะไรดาบโง่ๆบินเดียบินไม่ได้เลย
ไม่ไหวเรียกกูแล้วน้อง
ไม่ไหว
กินชิ้นนี้เสร็จแป๊บนึง
คุย
ตายไอ้เหี้ยกูตายนี่เลยว่าความความรู้สึกของทันจิโร่ตอนที่สู้กับมุซันรับรู้ไว้ด้วย
สองอันเลยเนี่ย เฮ้ยกูได้แหวนมาแหวนมองโกเล่
ไอ้เชี่ยตรงพื้นยังเก็บมาไม่หมดเลยชิ
ไม่ต้องนะไอ้เหี้ยพอแล้ว
ไอ้เชี่ยหมิ่นกันน้อยเหรอ
นิดหน่อยไปผ่านด้วย
กูไม่เยอะกว่าที่มีอยู่
อย่าพูดมากตอนนี้กูใหญ่สุด
ในเมืองต่อไปเลยก็ได้
แต่ว่าฮีโร่น่ะคือการเป็น
มึงจะช่วยใครไม่มีใครให้มึงช่วย
ตอนฮิเมะผจญภัยแก๊งบูกาเขาทำกันงี้เหรอวะ
ไอ้เชี่ยไม่มีร้านค้าแล้วไอ้ชี้ไอ้สัตว์ร้านค้าเวทมนต์กู
คือมึงต้องด่ากูขนาดนี้เลยเหรอแค่ไม่มีร้านค้าเนี่ย
เออร้านค้าเวทมนต์ไอ้เชี่ยชี้
ถ้าไม่มีที่พักมึงไม่ด่าบุปการีกูเลยเหรอวะ
เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงไงชี้แล้วมึงไม่เอาเชี่ยนี่ไปขายวะโกเลมเนี่ยเอาไปขายได้มันตายแล้ว
เอาไม่ใช่คู่หู buddy มึงอะ
มันตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาเผื่อมึงผูกพันเนี่ยมัน
เออ
ตายแล้วเฮ้ยชี้นู่นนู่นนู่นแวะแวะซ้ายหน้าแวะแต่เป็น
มึงเอาอีกแยะมึงเอาอีกแยะนู่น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 นี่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 นู่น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 
นั่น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 
เย็ดแม่
หลังมึงหลังมึงไอ้ชี้ห้ลัง
โอ เออ
ชี้มึงกูจะไหนอะ
ไม่มึงลองมองมาที่วิหารเนี่ยแต่แดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเห็นกูเป็นเด็กมั้งอัน
ก็รับวะไอ้เหี้ย
นี่ไงมงกุฎ
นี้อะไรอ่ะ
นี่ไงมงกุฎมึงมึงดูสิมึงดูเนี่ยมึงดู
Ancient Book อ๋อโทษโทษโทษ
ดูมึงดูเอาไปไหนวะ เชี่ย
ไปชี้ออก
เฮ้ยไอชีแม่งเท่ว่ะ
เออใช่ไหมกูเอาเอาเอาโน้ต โน้ตมันขยับไม่ได้โน้ตมึงทำกูล้มคาเก้าอี้ขากูชาเป็นตะคริวขาหักกระดูกแหก
ไอ้ ไอ้นนท์เลือกที่จะเก็บโลนี้ก่อนมาเก็บมึง
เอ้ยนั่นอะไรอ่ะเจ๊กูติดอยู่บนหลังคามึงเห็นปะ
มันไปทำอย่างนี้หมดแล้วอ๋อ
ใกล้จบแล้วสินะการเดินทางของเรา
กูกูกูจะพูดอะไรในที่สุดเหรอ
เราจะพาฟรีเลนไปเจอ
ฟินเลยโดนเผาไปแล้วไอ้เหี้ยเหลือแต่ไฮเตอร์เนี่ยโน้ตไปได้คาถาใหม่คาถากลมกลางแล้วอะ
อ่ากูซื้อข้าวท่าใหม่ให้เลย
ขอบคุณมาก ไอ้โน้ตอันนี้เท่กว่าโน้ต ยอดเยี่ยม
มึงเอาไปใช้ทุกท่าเลยเฮียมึงถือให้ครบเลยเฮีย
ได้เลย ยอดเยี่ยมเย่
มึงเก็บโกเลมมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเจ๊
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เยี่ยมจริงๆมึงแอบซื้อเก้าอี้อีกแล้ว
ไฟน้ำแข็ง ดินความมืดไฟน้ำแข็ง
ตีน
ความมืดซื้ออาหารไปด้วยนะเพราะกูจะซื้อเก้าอี้
เออละ
ขอบคุณนะ
บ้าจริงนี่ฉันต้องอยู่กับไอ้ปัญญาอ่อนนี่อย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยฟรีเลน
ฟรีเลนฟรีเลน ฟรีเลน มันเธอใช่ไหมฟรีเลน
นี่ไงฟรีเลน
ฟรีเลนเกมนี้เราก็ปิดเกมไปอย่างสวยสวยงามอะฟรีเลนกลับมาหาเรา happy ending ไอ้น็อตเก้าอี้กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยน็อต น็อต ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป แย่แน่ๆหมายถึงกูแย่แน่ๆกูตกแน่ๆ
เฮ้ย
อืม น็อตช่วยด้วย
เฮ้ยกูเลือกที่ต้องปกป้องสิ่งสำคัญไว้ก่อน
แล้วกูไปสำคัญตรงไหนแล้วเก้าอี้ที่เหลือกูไปไหนหมดทำไมไม่แค่อันเดียวน็อตหมายความว่าไงจ้องที่หน้ากูน็อต
เก้าอี้น่ะอยู่นั่นไง
ไหน
นั่นไงเก้าอี้
เก้าอี้
มันปลดไปหมดเลยไอ้เหี้ย
นั่น
ปลดทำไม
นั่นไงเก้าอี้
ฉันถามว่าปลดทำไม
ไอ้เหี้ยมันยิงแสงมั่วแต่กูไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายทีเราไม่จำเป็นต้องฆ่าโกเลมแล้วเราแค่รูทของก็พอ
เรื่องเถอะฟรีเดนการผจญภัยของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ล่อมันไว้
ฟรีเดนจะตายแล้วฟรีเดนฟรีเดนกูจะตายฟรีเดนกูจะตาย
มันลอยให้พี่เรนตายนะ
ฟรีเดนฟรีฟรีฟรีเลน
เชื่อทำไมตัวนั้นคอคอคอมันดูต่างจากตัวอื่นวะ
ฟรีเลนไม่จริงฟรีเลน ฟรีเลน
จังหวะนี้แหละเอาล่ะทำพันธสัญญากับฉันซะใช้ยังไงใช้ไม่เป็นอ่ะอุ้ยกูใช้แล้วกูอัญเชิญกูอัญเชิญวิญญาณธาตุออกมาแล้วเอาอัศวินเอาอัศวินของเรา
อือหือมัน air combo กูไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเล่น Tekken อยู่ไอ้เหี้ยแม่
เอ้ยเหี้ยโคตรโหดเลยเหี้ยบ้าจริงเหตุการณ์เริ่มประหลาดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยน็อตไว้กับไอชีไง
ทีข้างหน้าจะเป็นเมืองสุดท้ายแล้ว
นั่นมันบ้าอะไรกันเท่านี้เองเราก็ได้สมบัติวีรชนเข้ามาสินะ
ต้องยื้อเวลาเอาไว้จนกว่าจะถึงสองนาทีนั้นต้องต้านเอาไว้ให้ได้ขออัญเชิญราชาอัศวิน
หลีกไปซะ
โอ้ยโอ้ย สิบวิสุดท้ายเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเจ็ดยี่สิบแปด เรือนเถอะฟรีเลนการมันจะไปหาเราเริ่มต้นขึ้นแล้วฟรีเลนฟรีฟรีฟรีเลนฟรีเลนไม่จริงฟรีเลนฟรีเลน